การใช้งานโปรแกรม Smartbiz Payroll ตอนที่ 4 นะคะ คือการบันทึกฐานข้อมูลบริษัท มีข้อมูลดังนี้ค่ะ บริษัทดีและเก่ง ตั้งอยู่ที่เลขที่ 615 อาคารจิตอุทัยชั้น 9 ถนนรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพ 10240 โทรศัพท์ 02 732 1800 เริ่มใช้งานโปรแกรมเงินเดือนวันที่ 1 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2558 ค่ะ เราจะกลับไปที่โปรแกรมนะคะ ให้คลิกที่ฐานข้อมูลนะคะ จากนั้นเพิ่มและแก้ไขรายชื่อบริษัทค่ะ คลิก F2 แก้ไขนะคะ ให้ใส่ที่ชื่อภาษาไทยนะคะ พิมพ์คำว่าบริษัทดีและเก่งจำกัดค่ะ ที่อยู่นะคะ 615 อาคารจิตอุทัยชั้น 9 ค่ะ ถนนรามคำแหงแขวงหัวหมาก เขตบางกะปิกรุงเทพนะคะ ลงมาที่ช่องรหัสไปรษณีย์นะคะ 10240 ค่ะ จากนั้นกดปุ่ม F10 บันทึกนะคะ คลิกปุ่ม Escape เพื่อออกค่ะ เป็นอันว่าเสร็จการบันทึกฐานข้อมูลบริษัทตอนที่ 3 ค่ะ